เสือสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ เสือเคยเดินเตร็ดเตร่ไปทั่วเอเชียตั้งแต่ตุรกีไปจนถึงไซบีเรียตะวันออก รวมถึงพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คลิปวิดีโอนี้แสดงรายชื่อเสือที่ดิ้นรนเอาชีวิตรอดในป่าในปัจจุบัน และเสือที่สูญพันธุ์ไปแล้ว เสือโคร่งใกล้สูญพันธุ์ หนึ่ง เสือโคร่งสุมาตรา Panthera Tigris Sumatra สายพันธุ์ที่เล็กที่สุด ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง สอง เสือโคร่งไซบีเรีย อาม่า Amur Tiger Panthera Tigris altaica สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดใกล้สูญพันธุ์ สาม เสือโคร่งเบงกอล Panthera Tigris Tigris ใกล้สูญพันธุ์ สี่ เสือโคร่งอินโดจีน Panthera Tigris Corbetti ใกล้สูญพันธุ์ ห้า เสือโคร่งจีนตอนใต้ Panthera Tigris Amoyensis ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งอาจสูญพันธุ์ได้ในป่า หก เสือโคร่งมลายู Panthera Tigris jacksoni สันนิษฐานว่าใกล้สูญพันธุ์ เสือโคร่งที่สูญพันธุ์ไปแล้ว หนึ่ง เสือบาหลี Panthera Tigris belica สูญพันธุ์ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสามเจ็ด สอง เสือแคสเปี้ยน Panthera Tigris virgata สูญพันธุ์ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์ สาม เสือโคร่งชวาหรือเสือโคร่งอินโดนีเซีย ชวา tiger Panthera Tigris indonesia สูญพันธุ์ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เสือโคร่งไซบีเรียหรือเสืออามูร์ ทรัพย์สินของชาติรัสเซีย เสืออามูร์เป็นเสือที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นเสือเพียงชนิดเดียวที่มีชีวิตรอดบนหิมะที่หนาวเย็นได้ ไม่มีเสือโคร่งในประเทศอื่นใดในโลกที่มีคุณสมบัติเช่นนี้ เสือโคร่งเป็นผู้โดดเดี่ยวอย่างเด่นชัด ดังนั้นการล่าเหยื่อจึงต้องมีทักษะสูงสุด เสือเป็นสัตว์มีเขตแดนและโดดเดี่ยว ยกเว้นฤดูผสมพันธุ์ พวกมันยังเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่มีเสน่ห์ ซึ่งหมายความว่าพวกมันเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่ได้รับความสนใจจากกระแสหลักในสังคม เสือเป็นสัตว์ใหญ่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จึงตกเป็นเป้าหมายให้นักล่าได้โดยง่าย ในช่วงศตวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย มีเสือโคร่งประมาณ หนึ่งแสน ตัวอาศัยอยู่ทั่วโลก และขณะนี้มีเพียง สามพันสองร้อย ตัวเท่านั้น และเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เป็นเสือที่อาศัยอยู่ในกรง มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่รู้ว่าสัตว์ที่สวยงามเช่นนี้เกือบจะไม่มีอยู่จริง ส่วนใหญ่เกิดจากการล่าเพื่อกระดูกหนังและส่วนอื่นของร่างกายของพวกมัน และการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยโดยผู้สร้างและอุตสาหกรรมการตัดไม้ ล้วนทำให้เสือโคร่งใกล้ชิดกับประชากรมนุษย์มากขึ้น จึงก่อให้เกิดอันตรายต่อทั้งเสือโคร่งและมนุษย์ นักล่าเสือพรานป่าเขาทำเพื่อความสุขและความโลภของพวกเขา และจากนั้นเหนือสิ่งอื่นใด พวกเขายังเคลียร์พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เสือโคร่งล่าเพื่อเลี้ยงชีวิต ให้ความอดอยากเป็นภัยคุกคามต่อสัตว์ที่สวยงามเหล่านี้อีก ในปีคศ สองพันสิบหก มีรายงานว่าแม้ว่าเสือโคร่งจะมีถิ่นกำเนิดในเอเชีย แต่เสือโคร่งนั้นเล็กกว่าเท่าที่เคยเป็นมาก ซึ่งรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดีย จีนตะวันตกบางส่วนของรัสเซีย ที่ตั้งของประชากรเสือโคร่งได้แก่ภูฏานบังคลาเทศอินเดีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ประเทศไทย รัสเซีย และเนปาล ที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับถิ่นที่อยู่ของพวกมัน เสือโคร่งอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย แต่มักจะชอบพื้นที่ที่มีพื้นที่ปกคลุมหนาแน่น เช่นป่า ซึ่งสามารถเข้าถึงน้ำและมีเหยื่อให้ล่ามากมาย พวกเสือยังอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เปลี่ยวเช่นในถ้ำ ท่ามกลางพืชพันธุ์หนาแน่น หรือในโพรงไม้ เสืออาศัยอยู่ตามลำพังในดินแดนที่แตกต่างกัน ไปตามความพร้อมของเหยื่อ มักจะมีเพียงพื้นที่เดียวเท่านั้นที่สามารถรองรับเสือโคร่งได้ ดังนั้นเสือแต่ละตัวรู้อาณาเขตของตนเอง และมีปัญหาใหญ่หากเสือตัวอื่นไม่ให้เกียรติในอาณาเขตที่อ้างสิทธินั้น ในปีคศ สองพันสิบ เจ้าหน้าที่ที่เป็นตัวแทนของมณฑลจี้หลิงของจีน และจังหวัดปริมอสกี้ของรัสเซีย รวมทั้งพื้นที่ทางเหนือของคาบสมุทรเกาหลี ได้ลงนามในข้อตกลงเพื่อจัดตั้งพื้นที่คุ้มครองที่คร่อมประเทศของตนเอง ด้วยพรมแดนร่วมกันเพื่อปกป้องเสือโคร่งเหล่านี้ สถานะของสายพันธุ์ในธรรมชาติ ปัจจุบันการล่าเสือถูกห้ามทั่วโลก เสืออามูใกล้สูญพันธุ์ รวมอยู่ในเรดบุ๊กของสหพันธรัฐรัสเซีย และเรดบุ๊กของ ไอ ยู ซี เอ็น เสือกลัวมนุษย์น้อยกว่าสัตว์ใหญ่อื่นๆ เสือโคร่งถือเป็นสัตว์นักล่าที่อันตรายที่สุดชนิดหนึ่งมานานมากแล้ว มีเพียงคนบ้าระห่ำเท่านั้นที่กล้าไล่ล่าเสือโคร่ง หนังเสือเป็นความภาคภูมิใจของนักล่าและความอิจฉาของเพื่อนบ้าน เสือจะโจมตีเมื่อได้รับบาดเจ็บหรือจนมุมเท่านั้น ลูกเสือจะได้รับการฝึกฝนอย่างดีจากแม่เสือ เสือเป็นสัตว์ฝึกง่าย ดังนั้น เสือโดยเฉพาะเสือโคร่งอามู เราสามารถเห็นได้ ไม่เฉพาะในสวนสัตว์เท่านั้น แต่ยังเห็นในคณะละครสัตว์อีกด้วย ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ รัสเซียและองค์กรอนุรักษ์อื่นๆกำลังปกป้องสายพันธุ์ย่อยจากการสูญพันธุ์ตัวอย่างเช่นในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีการจัดตั้งพื้นที่คุ้มครอง ตั้งกลุ่มต่อต้านการลักลอบการล่าสัตว์จัดให้มีศูนย์ฟื้นฟูและโรงพยาบาลเคลื่อนที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ รัสเซียดำเนินโครงการฟื้นฟูจำนวนสัตว์กีบเท้าตรวจสอบความปลอดภัยของป่าซีดาร์ตรวจสอบจำนวนและอายุของเสือโคร่งโดยใช้กล้องดัก มูลนิธิได้รับการสนับสนุนจากผู้สนับสนุน ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ทั้งชาวรัสเซียและชาวต่างชาติตัวอย่างเช่นในวันเสือจัดขึ้นทุกปีในวลาดิวอสต็อก ในวันหยุดนี้ประชาชนจะออกไปเดินขบวนเพื่อดึงดูดความสนใจจากประชาชนคนอื่นๆให้หันมาสนใจการอนุรักษ์ธรรมชาติป่า นอกจากนี้ยังมีการจัดประชุมสุดยอดเสือโคร่งการประชุมสัมมนาและการประชุมทั่วโลก และบริษัท Discovery สนับสนุนมูลนิธิและเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง Save the Tiger ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ดำเนินโครงการอนุรักษ์เสือโคร่งอามูด้วยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับศูนย์เสืออามูและการบริหารของดินแดน ไพรมอฟสกี้และคาบราลอฟ กองทุนสัตว์ป่าโลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ เป็นหนึ่งในองค์กรอิสระด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดโดยมีผู้สนับสนุนประจำประมาณ ห้า ล้านคนและดำเนินงานในกว่าร้อยประเทศโครงการแรกในอดีตสหภาพโซเวียตคือการสร้างเขตอนุรักษ์อาร์กติกที่ยิ่งใหญ่ได้รับทุนสนับสนุนจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ในปีคศหนึ่งเก้าแปดเก้า และ ห้า ปีต่อมามูลนิธิได้เปิดสำนักงานตัวแทนในรัสเซีย และในปีคศสองพันสี่กองทุนสัตว์ป่าโลกสากลได้กลายเป็นองค์กรระดับชาติ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะครับ ถ้ามีคำถามต่างๆหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็พิมพ์โน้ตไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์หรือกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอให้ทุกท่านชมวิดีโออย่างมีความสุขและก็ได้สาระความรู้ครับขอบคุณมากๆครับ